I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a
เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น yena ให้เพื่อนๆดูกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ yena ของผมเองนะ โอเค ก็มารับชมกันเลยนะว่าจะตึงขนาดไหนนะครับเกมนี้นะ ก็อัพเป็นทางด้าน skill 2นำนะครับ เพื่อเอามาเคลียร์ wave นะในช่วงต้นเกมนะครับ ส่วนเลนเจอเป็นลิกเตอร์ด้วยนะนี่ไงขอครึ่งหลอดแล้วกันเพื่อนโอ้โหมันงัดคืนครับ ตีไป trade เลือดกับเขาไปนะ โอเคครับ ดักครับจังหวะนี้ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ จังหวะนี้ flicker โอ้โห skill 1ไม่ถึง skill 2ขวางไว้ก่อนนะครับ โอเค
Every chance meeting
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยเลยนะครับ ก็ขออภัยกันณที่นี้ด้วยนะครับ คือติดกิจกรรมนะครับ เพราะว่ามัน ปีหนึ่งเนี่ย มันกิจกรรมเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ก็จะพยายามมาลงคลิปให้ทุกคนดูนะครับ
And let loose this.
กลับมาจากกิจกรรมก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ คือเมื่อวานกิจกรรมทั้งวันเลยนะครับ โอเค ออกเป็นรองเท้ากันสถานะไปแล้วกันนะครับ เกมนี้เพราะว่าเจอทางด้าน CC หนักจัดนะครับ เจออาริสเจอเตียวเซียนด้วยนะ ค่อนข้างหนืดนะครับ คอมโบเขานะ ดีนะที่เรามี ที่เราแบบดับแย่งคาเฟนี่มานะครับ นี่ไง ผลัก skill หนึ่งโอ้โห มันไปแล้วป่ะ ดักไม่สำเร็จครับช็อตนี้ ขอเอา creep เล็กมาแล้วกัน creep ทุกตัวเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเก็บได้ก็พยายามเก็บนะ buff ฟ้าจะได้ต่อหรือเปล่า ชาร์จไปเต็มๆ นี่ไง มันมาแล้วป่ะ น่าจะได้อยู่นะครับ สวย มันได้ว่ะ นี่เอาคนเลยแล้วกัน โอเค สวยงามครับทุกคน เลือดเหลือแค่ติ่งเดียวนะ ตอนนี้ลิกเตอร์เขาน่าจะมาผิดเราแล้วนะ ต้องรีบออกด่วนๆครับ ขอกลับไปรีก่อนนะครับช็อตนี้นะ เอาละครับ ก็มาเดินเกมกันต่อเลยนะ ก็สกอร์ก็ค่อนข้างตามนิดนึงนะครับ เกมนี้ โอ้โห โดนงัด นี่ไงผลักมา โอ้ เตียวเซียนมาซ้อน ชาร์จไป flicker โยกไปแล้ว โอ้โห สวย สวยครับ ยังรอดอยู่นะ มีใครตามมาไหมเนี่ย ขอกลับไปรีก่อนนะครับ มาต่อกันเลยนะครับทุกคน แก๊กเราตายนะโดน fight นี่ไงเคลียร์ wave ไปครับ เดี๋ยวกลับไปทำเลนต่อนะ โอ้ลิกเตอร์ นี่ไงผลักไม่โดนครับ ชิ้นต่อไปนะครับผมก็จะขึ้นเป็นทางด้าน Spear of Longinus นะครับ เพราะว่าไอเทมนี้ค่อนข้างเหมาะกับ yena มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันบวกค่อนข้างที่จะเยอะนะ ทั้งเลือดทั้งเจาะเกราะแล้วก็ทั้งลด cooldown นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะสำหรับ yena นะ เพราะว่า
After everything
yena เนี่ยต้องใช้ลด cooldown ในการรี cooldown skill 2นะครับ ที่ทุกคนรู้กันนะ โอเค ชิลมาว่ะ เราต้องวิ่งเข้าป้อมแล้วจังหวะนี้ skill 2นี่ไง skill 1ออกมายังได้อยู่นะครับ ติดสัญลักษณ์ลิกเตอร์ด้วยนะ ใช้ skill 2เคลียร์ wave ไป มีคนดักไหมเนี่ย เขาน่าจะเอา Dark Slayer อยู่นะครับลิกเตอร์ก็น่าจะดักเราอยู่นะ
Who
นี่ไง เขาดักจริงด้วย เฮ้ยเฮ้ย มันจะเกินไปละ จะเกินไปละ นี่ไงผลักผลักสวยครับ ได้อยู่นะ โอ้โห ตายลิกเตอร์แล้วเนี่ย เอามันได้ไหมเพื่อน เกา ตี เออ สวย โอเคครับ เมื่อกี้คือโดนลิกเตอร์ซ้อนนะครับ เลยตายไปเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่า2แลก1นะครับ คุ้มๆไปนะ เขาได้ Dark ด้วย เคลียร์ โอ้ย ลิกเตอร์มาดักเรา น่ารำคาญนะครับ creep ตัวนี้ยิงโคตรแรงเลย เขาน่าจะเปิดเรานะเนี่ย วิ่งเข้าไปเขาเปิดเราหรือเปล่า เฮ้ย แล้วนะ โอ้โห มาแล้วว่ะ ผลักไป น่าจะโดน skill นะครับ แต่ไม่เป็นไร เราถึกพอนะ เพราะว่า skill เราลด damage ได้นะครับ ยังได้อยู่มาเดลิกเตอร์ เอาเป้า โอ้โห ไปแล้วจ้า ล่อให้เพื่อนได้สำเร็จครับ ที่เหลือก็ให้เพื่อนเก็บงานนะครับ นี่ไง โดนไข โดนไข โดนจี้ โดนจี้ ตายไปดีครับ ตายไหมน่ะ เอาให้มันตายนะ สวย เดี๋ยวเราทำการแบบสลับเลนเลยนะ เทลเดินคนเดียวด้วย หิว อยากได้มากๆ เดี๋ยวเราเข้าข้างนะครับ โอ้โห แต่อดิตนี่ไงยังได้อยู่ ผลัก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  ขอแลกตัวหนึ่งสวย โอ้โหช็อตเมื่อกี้ก็แลกเตียวเซียนมาได้ตัวหนึ่งนะครับ แต่เราเสียป่าเราไปนะ เหมือนเราไปเป็นของแถมอะครับ มันฆ่ายากนะครับ เพราะว่าเตียวเซียนมันมีโล่นะ เราไม่ได้ถอนโล่มันก่อนไง ก่อนที่จะ fight อะครับ พยายามถอนโล่มันก่อนนะ ก่อน fight นะครับ จะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ถ้าหยุดมันตอนมันกลาง ulti ไม่ได้เนี่ย เรามีโอกาสแพ้ได้นะครับ ใน fight นั้นนะ
No.
แถมมีอลิสด้วยนะครับ ช่วย slow ให้เตียวเซียนนะ combo จัดอลิส slow แล้วก็เตียวเซียนเปิด ulti นะครับ โอเคครับทำเลนบนต่อนะเขาลงไป กลางหมดแล้วนะครับ
Ugly.
ตัด wave ต่อเขาน่าจะวิ่งขึ้นมานะตอนนี้นะ
I
เขาน่าจะใกล้ถึงเราแล้วแหละ ไม่รู้เราจะรอดหรือเปล่าโอ้โหมีอลิสด้วยโอ้โหโดน slow โอ้โหไม่น่ารอดครับทุกคน <laughs> รู้ทั้งรู้นะครับว่าเขามาปิดแต่นึกว่าจะหนีได้นะครับด้วยความที่มันเป็น yena มัน กันสถานะอยู่แล้วนะแต่โดนอลิสใบโอ้โหเดินไม่ออกเลยครับทุกคน ถือว่าคาดคะเนผิดไปนะช็อตนี้ โอเคครับ ตัด wave ทำ wave ต่อไปครับทุกคน offlane พยายามทำเลนบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นเป็น Knight's Page นะ
Every chance
จะได้หนาๆขึ้นนิดนึงนะครับ
is arranged
น่าจะได้ใช้เซตถึกนะเนี่ยเกมเนี้ย เจอแบบ mage หลายตัวนะครับ นี่ไง combo นี่โอ้โหแม่ง flicker ออกแย่ละเราก็ flicker โยกเหมือนกันนะครับจังหวะนี้เอาเพื่อนไล่ ยังไง ulti สวนมาสวย น่าจะต่อเลือดได้ครึ่งหลอดนะครับสำหรับ ulti ดีแรกนะยิงไปเมื่อกี้
After everything
ตีบ้านต่อตีบ้านต่อตอนนี้ตายไป4ตัวแล้วนะครับ ตายก็ได้ครับขอแค่ให้มีประโยชน์นะครับ โอเคครับได้ตัวหนึ่งครับ สวยงามได้นายเพจมาแล้ว เดี๋ยวรอคลิปมาก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้านไกอาต่อนะกันเวท2ชิ้นนะครับเจอ mage หลายตัวนะ mage 3ตัวนะครับเทลก็ยิงเป็น damage เวทนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนผักโอ้โหเดี๋ยว เกือบไปแล้ว เราน่าจะปล่อยให้ yena มันลำไปอีกนะน่าจะ stun ได้นะครับแล้วก็น่าจะ kill ได้ เมื่อกี้เรารีบกด skill เกินไปนะ
Ugly.
รีไปโอเค ขอกลับไปรีก่อนนะครับ จังหวะนี้ยังไงเลนล่างมีประเด็นโดนจี้จนตายครับ1ตัวครับเอาลิกเตอร์ดันบน เดี๋ยวเราทำ wave กลางได้ไหมเนี่ย ลิกเตอร์มันจะเอาบนนะครับทุกคน นี่ไงเอาเทลแอนนาร์ก่อนละกัน ตายไปดิ เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปทำ wave บนเลยนะ เดี๋ยวลิกเตอร์น่าจะดักนะครับน่าเห็นไหมโอ้โหอยู่ดีๆก็โผล่มา ไอ้นี่ ยังถึกอยู่นะครับเรามีของกันค่อนข้างที่เยอะๆนะแต่ damage เราก็เบาลงนิดนึงนะครับถ้าไม่ตีตัวบางนะโอ้ยน่ารำคาญจริงๆเลย ลิกเตอร์เนี่ย เดี๋ยวเราทำ wave สูงครับเสี่ยงตายจังหวะนี้ เพื่อให้ทีมอยู่รอดครับลิกเตอร์เขาน่าจะไล่เราไหมเนี่ย ชาร์จไปโอเคสวยขอกลับไปรีก่อนนะครับช็อตนี้นะ โอเคครับมาต่อกันเลย ตอนนี้เราได้ dark อยู่นะยังมีคลิปให้เล่นอยู่นะครับเฮ้ย ได้ไกอาละมา ซิลก็ซิลเถอะจังหวะนี้ หนาแค่ไหนอ่ะ น่าจะตายนะครับซิลนี้สวย เดี๋ยวทำ wave บนเลยนะครับ
Let loose this chaos.
ดันป้อมฟรีๆนะครับทุกคน ตัด wave ก่อน ตีป้อม นี่ไงสะบัดตีป้อมสวย เขาตายสองนะครับ จังหวะนี้อยากได้เทล flicker โอ้โหโดนใบเอาจะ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 โอ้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 ตายตายตายโอ้โหโอ้โหโอ้โห slow อย่างเวอร์เลยครับ เดินแทบไม่ออกเลยนะ ทั้งเทลทั้งเดียวเซียนนะ โอ้โหสุดยอด combo นี้นี่มันอะไรกัน เอ้าโดนดูดนี่ไง นี่ไง ขอคืนบ้างเถอะนะนำสวย flicker เหมือนกันปะเนี่ย เราอยากเปิดไฟเพื่อนจังหวะนี้ โอ้โห เพื่อนไม่ตามแย่ ถ้าเพื่อนตามเมื่อกี้น่าจะได้หมดนะครับอุตส่าห์เราล่อแบบวิกเตอร์ออกมาจากพุ่มแล้วแต่เพื่อนหนีถอยกลับหมดเลยนะเมื่อกี้ อ่ะก็ถือว่าพลาดไปนะตอนนี้นะ นี่ไงทำ wave ก่อน เลนก็โดนดัน เดี๋ยวทำ wave สูงก่อนนะครับ เขาเริ่มแบบจี้เราหนักแล้ว ตอนเนี้ยคนเราแบบน้อยกว่าด้วยนะ เราจะไม่มีวันแพ้ครับ ตัด wave สูงๆ กดดันให้เขากลับบ้านมานะครับ เดี๋ยวขึ้นไปทำ wave บนต่อนะ เขาน่าจะกลับมานะครับ ไม่ดีกว่า ตีป้อมต่อ จะได้เสียป้อมหมด
Settle.
มันมาต้อง flicker ว่ะ ถ้าเราโดน slow เมื่อกี้มีโอกาสตายค่อนข้างสูงนะครับ ยังไงจุกจุก ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เกือบแย่นะเราก็ ดูว่าน่ากลัวจริงเลยเกมเกาะค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ฝั่งเขานะ โอเคครับ เทลหลุด เทลหลุด จังหวะนี้เทลเดินคนเดียว โอ้โหวิกเตอร์โซนว่ะ เข้ายังไงวะเนี่ย ออกก่อเกิดเลยละกัน นี่ไง โอ้ยมันมาวะ
Open the sky.
น่ากลัวเหลือเกิน ไม่รู้จะเข้ายังไงนะครับ ตอนเนี้ยมันเอา God Slayer ปะเนี่ย โอ้โห มันได้ God ด้วย ว้าว มีโอกาสแพ้สูงนะเนี่ย นี่แหละครับ เกมตามนะ ทุกคนจะได้ดูด้วยนะครับ ว่าผมเคยแบบโดนกดดันหนักขนาดไหนนะ นี่ไง ตัด wave ให้หมดเลย เร็วๆ เพื่อนๆ มันมาแล้ว เดี๋ยวฉันล่อไปล่างแล้วกันนะ ล่อพวกมันไปเลนล่างนะครับ ยังไงมันก็ต้องเลือกเอาคนหนึ่งนะ เนี่ยแต่มันเลือกเอาเราไง นี่ไง ปา skill ดัก นี่ไง โอ้ใบ นี่ไง ผัก โอ้โห เดี๋ยวละ โอ้โห จังหวะนี้ยังไงอ้อย โอ้โห โดนเช็ค เอาตายนะ เปิด ulti หลบมา โอ้ย เทลยิงสวน อ้อยตายครับ โอ้ย ดึงสวย ดูด ลาปินี่มา ยัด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  ยิงมันเพื่อน ไหวไหมนะก๊อตก็เข้าบ้าน เอาอีก น่าจะไหวอยู่นะครับ เฮ้ยสวยคาเฟนี่ตึงจัดจี้ให้หมดเลยเพื่อน นี่ไงโดนคาเฟนี่จี้ตายหมดครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปทำเว็บสูงๆก่อนนะ นี่ไงมีใครหรือเปล่าอ๋อเตียวเซียน นี่ไงขอสักทีได้ไหมนี่ นี่ นี่สวยตาย4ตัวก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ เดี๋ยวเช็คก่อนลิกเตอร์มันเดี๋ยวจะอยู่ในพุ่มนี้หรือเปล่าเช็คให้หมด โอเคมันน่าจะกลับแล้วครับ มาโดนดึงลำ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 ตีตีไขอันตีฟาดหัวตายไปดิ นะครับ ก็ น่าจะจบแล้วครับสำหรับเกมนี้นะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน โอเค ก็ได้เป็นที่3นะครับเกมนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน
I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100, cold-blooded, no budget.